คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของเลขเด่นกันก่อนนะครับ เลขเด่นประจำวันพุธนะครับ ซึ่งวันพุธนี้ตรงกับวัน ที่หนึ่งธันวาคมหกสี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ เราก็มาดูกันว่าเลขเด่น เลขเด่นนะครับ มีตัวเลขใดกันบ้างที่เข้าคู่ชุดกันนะครับ นะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูในสูตรของหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ร้อยบนสิบบนหน่วยบนนะครับสิบล่างหน่วยล่างนะครับผมจะย่อยลงให้นะครับ เราก็มาดูก่อนที่เป็น เลขเด่นนะครับ ประจำวันพุธกันบ้าง นะครับพอดีมันตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่พอดีนะอ่ะเรามาดูนะครับ ในส่วนของเอ่อเลขเด่นใช่ไหม เรามาดูว่ามีตัวเด่นอะไรบ้างนะครับ เด่นในส่วนของคู่แรกที่จับให้เลยนะครับ ก็เป็น นะครับก็เป็น หนึ่งศูนย์ แล้วก็ เลขอะไรอันนี้ไปกลับนะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ นะครับก็แล้วแต่คนที่จะจะนำเอาไปใช้นะครับก็เดี๋ยวไปดูสูตรของแต่ละหลัก นะว่าหลักไหนมันควรจะเป็นตัวเลขใดนะครับหนึ่งศูนย์มีเลขอะไรอีก หนึ่งสี่ ก่อนอื่นท่านที่ท่านใดที่ยังไม่อ่าที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับไปกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับนะ จะได้รู้ทุกแง่ทุกมุมของ หวย ลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยหนึ่งสี่แล้วมีอะไรเอ่ย มีตัวเลขที่อยู่ในดวงใจไหม หนึ่งสี่ แล้วก็เลขสักครู่นะครับ หนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ ยังไงก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้เห็นในทุกแง่ทุกมุมของเรานะ แล้วก็ สองสอง ผมจะพยายามดู สูตรหวยต่างๆ เอามาให้ทยอยให้เห็นในหลายแง่มุมนะครับ สองสอง แล้วก็เลขอะไรอีก แป๊บนะครับ อ่ะ สองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม แล้วก็ สองห้า โอเค นะครับ เผื่อบางท่านจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน เพราะเห็นลอตเตอรี่ออกมาแล้ว สองห้า แล้วก็มี สามสาม นะครับ แล้วก็ สามสี่ สามห้า มีเข้าตาบ้างยังครับ มีโดนตาบ้างยัง นะฮะ สามห้า เสร็จแล้วก็มีตัวเลขอะไรนะ สามเจ็ด สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมมันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในส่วนของสถิตินะครับ อันนี้เป็นของวันพุธ สามเจ็ด สามแปด นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก สี่สอง อันนี้คือเลขวันพุธนะครับนะ ที่น่าสนใจ นะครับ แล้วก็มี อ่ะ รู้สึกตัวถัดมาจะเป็นเลข เบิ้ลนะ มีโดนตาบ้างหรือยัง มีโดน มีเลขโดนโดนบ้างยังครับเพื่อนๆ สี่สี่ ไม่มีใครรู้นะตัวเลขใดจะมานะครับ เราก็อาศัยในส่วนของการเก็บสถิติ นะครับ ร่วมกัน สี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด น่า อ่า ตัวเลขนี้น่าสนใจไหม อ่า สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่เจ็ด แล้วก็ อะไรดี ห้าหนึ่ง นะครับ ห้าแปด นะครับ แล้วก็ เจ็ดห้า นะครับ อันนี้ที่เป็นตัวเลขเด่นนะครับแต่เราก็ไม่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 ทราบได้ว่าจะมาตัวในส่วนของที่เด่นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะ เรามาดูนะครับ แล้วก็เรามาดูกัน เด่นประจำวันพุธต่อมาเรามาดูในส่วนของเลขกันกันบ้างเนาะ นะครับบางทีก็มาตัวกันนะบางทีก็มาตัวเด่น นะครับอ่ะกัน ตั้ง ตัวเลขกันมีตัวเลขใดที่น่าสนใจบ้าง สักครู่นะ การวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่ตัวเลขกันที่น่าสนใจ นะครับ มี ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่แล้วก็ ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็เอ่อ บางทีมานอกสายตาตัวกันก็มานะ อืม นะครับ ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็ หนึ่งแปด เออ มีอะไรอีก ผมคัดเฉพาะตัวตัวเลขเด่นกับเลขกันที่น่าสนใจมานะครับแล้วก็ไปคัดกรองอีกทีแล้วกันว่าตัวเลขไหนเข้าแก็บมากที่สุดนะ เรามาดูหนึ่งเก้า กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะโอเคมีอะไรอีก ก็มี ที่น่าสนใจ สี่แปด เก้าสาม ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยนะ แต่ว่ายังมันอยู่ในส่วนของหมวดที่เป็นตัวเลขกันนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือ ที่ผมคัดมานะครับ ของประจำวันพุธ อ่ะ ร่วมเก็บสถิติด้วยกันนะครับ ตัวเลขไหนนี้มีที่น่าสนใจบ้างยังที่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกับสูตรของเลขวิ่งประกอบนะ นึกออกปะที่สูตรที่เป็นคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้เราเก็บสถิติในส่วนของ <coughs> เลขประจำวันพุธกันบ้างนะครับว่ามีตัวเลขใดที่น่าสนใจในงวดนี้นะครับของหนึ่งธันวาคมหกสี่โอเคไหมครับน่าสนใจไหมตัวไหนอ่ะมีตัวไหนบ้างครับมีตัวสวยๆหลายตัวนะแต่ก็จะมีในส่วนของเลขเบิ้ลที่กันที่มันมาด้วยนะแต่ว่ามันจะเด่นคนละตำแหน่งกันคนละจุดก็ดูควบคู่กันหลายๆสูตรการคำนวณนะครับ ประกอบกันในการเก็บสถิตินะครับ ในงวดนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ในส่วนของเลขประจำวันพุธนะครับ ที่น่าสนใจ ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลข่าวสารไม่ตกหล่นกันนะครับ ผมผมมีทั้งเลขตัวเลขที่จับคู่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวเลขที่คำนวณแต่ละหลักร้อยสิบหน่วยสิบล่างหน่วยล่างร้อยละอ่าร้อยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นตำแหน่งมาเลยแต่ละตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเรานำมาแบ่งปันกันนะครับ ก็เรารู้เสร็จแล้วเรากดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับ อันนี้เป็นของวันประจำวันพุธรู้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ